สวัสดีครับ
น้ำตัวอะไรครับ
ผมเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนครับ
ครับผมยิโชพิกาด
ร้อยสิบหกครับ
มาสอบครั้งแรกเป็นไง
ก็ขาดจุดขาดจุดสี่ครับ
ขาดจุดสี่นะ ก็สบายสบายๆน้ำหนักนี่คุมมาเยอะไหม
สี่กิโลครับ
สี่กิโลใช้เวลากี่วันเนี่ยสี่โลเนี่ย
สองวันกว่า
สองวัน ถือว่าเหนื่อยไหม
เป็นไง
เหนื่อยอยู่นะ เย็นนะ
เนี่ย
นะคุม
แถวบ้านฝนตก
อ่าอ๋อฝนฝนตกด้วยเหรอ เราซ้อมอยู่ที่
จังหวัดศรีสะเกษครับ
สออาจารย์รู้วันตอนนี้ผู้บ้างผู้ซ้อมมีใครบ้าง
โอ้มีสุดหล่อนะครับ แล้วก็เพชรแสนแสบ
เออ ก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆในค่ายช่วยกันซ้อม
เป็นเพื่อนในค่ายครับ
เก็บตัวมากี่วันครับไฟล์นี้
ก็สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์นะ ปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนเพราะว่าบ้านก็อยู่ใกล้ค่ายอยู่แล้ว
ครับ
ไม่มีปัญหาเนาะ
ใช่ครับ
เราชกที่ไหนบ้างครับช่วงหลังนี้
ช่วงหลังโอ้ตั้งแต่เดือนตุลาครับ
เออ ล่าสุดเราชกที่
เอ่อสมุยครับ
ที่สมุยนะวันนั้นเจอกับ
ฉลามดำครับ
โอ้โห เป็นไงวันนั้น
แพ้นอก
โดนอะไรมานะ
โดนแข้งครับ
จำได้ไหมก่อนโดนที่เราจะโดนเนี่ยเรารู้ตัวไหม
ก็รู้ครับ
รู้อยู่แต่บังไม่ทัน
บาง
เออ อ่ะ ก็พักไปสองเดือน
ต้องเดือนกว่า
เออ แล้วก็กลับมาซ้อมนะครับ วันนี้ต้องเจอกับ
ก็พี่ก้องพยัคฆ์ครับ
พี่ก้องพยัคฆ์เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
แล้ววางเกมวางแผนไงดีไม่เคยเจอเนี่ย
บางบางแข้งซ้ายแล้วก็
บังแข้งซ้ายแล้วเราเตะขาเหมือนเดิมตามสไตล์เรา
เตะขา
วันนี้ก็ยังไงก็ไม่มีถอยเหมือนเดิม
ครับ
นะขึ้นชื่อค่ายนี้อยู่แล้ว เขาให้ซ้อมยังไงวันๆทำไมแต่ละคนออกมานี่แข็งแรงทั้งนั้นเลยอะ
ไม่รู้ครับก็ซ้อมปกติครับ
ซ้อมปกตินะ แต่เสริมหัวใจเหล็ก
ใช่ครับ
แล้วนี่สจโต้งมาไหม
ยังไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่มีอาชีพล่วงหน้าใช่ไหม
มีครับ
เออคือมีทุกไฟต์นะครับ วันนี้น่าจะมีเหมือนเดิม
มีครับ
นะแล้วเขาได้ดูเทปก้องพยักมายัง
มาดูแล้วครับ
พี่เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็มีแต่เตะซ้ายครับ
อ่า ถ้าบังอยู่เป็นไง
นะครับมันมันก็เตะขาง่ายอยู่ครับเพราะมวยซ้ายกับมวยซ้าย
เออ นะเพราะว่าคนละคนละทางกัน เราทางขวาใช่ไหม คือยังไงเขาก็ต้องเอาขวานำอยู่แล้ว อย่างนี้ง่ายไหม ง่ายเลยนะครับ
ซ้ายกับซ้าย
เออ ซ้ายกับซ้าย โอ้เราก็ทางง่าย ๆ เลยอ่า
ครับ
เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
เหมือนเดิมครับเตะขาต่อยหมัดครับ
มวยบู๊ อ่า ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
หกสิบสี่ครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ร้อยกว่า
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษเป็นกำลังใจให้เป็นต้องโชคต้องแจ้งเกิดให้ได้ครับวันนี้
เอออ้าวขอบคุณครับ
ยิมครับ
รอบรอบนี้ยกซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่พอหลักบุญครับ
กี่วันรอบนี้
อ๋อเดือนเดือนกว่าได้
เดือนหนึ่งอะเราเราเจอเพชรนำโชคเคยเจอไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะสวนกันไปสวนกันมาวันนี้ร้อยเท่าไหร่สิบหก
ครับผม
เราเช้ามาเกินเท่าไหร่
เกินหนึ่งจุดเจ็ดครับ
ตื่นเจ็ดเดี๋ยวก็สักใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงก็น่าจะผ่านนะนะ
ผ่านเพราะว่ากินมาเยอะ
เราเป็นมวยสไตเออเรามวยสไตล์
ครับผม
มวยสไตล์ไง
มวยบูได้ฝีมือได้ครับผม
เอาคล้ายๆกันดิ
ครับผม
ของมันของไงเพชรนำโชคนี่ประเภทเตะขานะ
รุนแรงหนัก
อ่า เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆ
ห้าสิบเจ็ดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบแปดแล้วครับ
ยี่สิบแปดนะผลงานเป็นไงหลังๆสามไฟต์
ครับ แพ้ ล่าสุดแพ้ชนะเลิศครับ
แล้วก็
สามไฟต์หลังใช่ไหมครับ ชนะชนะเพชรท่าเรือมาแพ้เพชรเพชรอนุวัฒน์แล้วก็มาแพ้ชนะเลิศครับ
อ่า อืม ร้อยเนี่ยร้อยร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
คือเวทวันนี้วันนี้โอเคไหม
โอเคครับ
บีบไปไหมไม่บีบหรือว่ายังไง
ไม่ครับทำได้ได้อีกครับได้ร้อยร้อยสิบห้ายังได้
ไม่ได้ ได้อยู่นะ อ๋อกลุ่มนักเล็กน้อย
ครับผม
สักสามโลได้ไหมประมาณ
สามสี่โลสี่โล
สามสี่โลนั้นเอาลูกหลานจากจังหวัด
ชัยภูมิครับ
อ่าฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้ครับ
ครับฝากพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมินะครับ เต็มที่แน่นอนครับวันนี้
คู่สาม JKN ไอ้ยคู่ คู่รองอะนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องใจครับผมอ่านี่ครับนี่ไปดูกันต่อ